นี่คือเจ้านายกับลูกน้องนะ ก่อนเจ้านายจะไปออกงานมีการ ให้ลูกน้องดมว่ากลิ่นปากโอเคยังพอลูกน้องบอกโอเค ลูกน้องก็มีการให้เจ้านายเช็คกลับเหมือนกันว่า หอมไหมคะเจ้านายค่ะ เจ้านายบอกว่ากลิ่นมันไม่เลิศเหมือนฉันเลย ก็เลยคายหมากฝรั่งยัดปากลูกน้อง ลูกน้องก็เคี้ยวมั่นใจในกลิ่นปากตัวเองแล้วก็เข้ากันไปทำงานจ้ะทุกคนนี่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานเป็นคนจัดการชีวิตคนรวย คือผู้หญิงคนเนี้ยรวยมากผัวก็รวยแล้วไม่ได้รวยธรรมดา ให้ทุกคนจินตนาการนะแค่บันไดขึ้นบ้านเป็นร้อยๆขั้นขึ้นบ้านทีนึงเหมือนเราเดินขึ้นวัดภูเขาทองแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ happy กับงานตัวเองมากเว้ยเพราะว่าการที่นางดูแลคนรวยคนนี้ก็ทำให้ชีวิตการอยู่ของนางดีขึ้นได้ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมมีห้องเป็นของตัวเองคือสนิทกับเจ้านายขั้นสุดชนิดที่แบบต้องตื่นมาวิ่งด้วยกันทุกวัน นางเป็นคนออกคำสั่งคนรับใช้เป็นร้อยๆคนในบ้าน คือรู้ใจคุณนายสุดฤทธิ์แล้วบ้านนี้ทำอะไรเวอร์มากนกตุยเย่ตัวหนึ่งมีการจัดพิธีศพตอนแรกค่ะ สั่งให้คนงานเอาเก้าอี้100กว่าตัวเดินลงไปจัดที่บนชายหาดพอจัดกันเสร็จเรียบร้อยโคตรเหนื่อยเดินมาบอกคุณผู้หญิงเปลี่ยนใจอยากจะไปจัดงานศพนกเนี่ยตรงกรงนกคิดดูนะว่าคนงานก็จะต้องทำการขนใหม่ทำใหม่กันหมดกลางแดดเปรี้ยงๆเรื่องพีคคืออะไรรู้ป่ะในขณะที่นางทำงานอยู่ในบ้านคนรวยทุกอย่างก็ดูเหมือนจะโอเคไม่มีอะไรแต่อยู่ๆวันหนึ่งพี่สาวนางก็โผล่มาเว้ยพี่สาวนางมาด้วยอาการโกรธเกรี้ยวมากเพราะว่าพ่อของพวกเขากำลังจะตุยเย่กำลังจะเป็นอัลไซเมอร์เป็นมะเร็งสมองอะไรเงี้ยพี่สาวพยายามส่งข่าวมาบอกนางแต่นางกลับส่งกระเช้าผลไม้ไปให้พ่อตัวเองเว้ยคือแบบไม่ไปดูแลไม่กลับไปดูแลเลยซึ่งพี่สาวก็งงมากว่าทำไมน้องสาวถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยพอมาเห็นกับตาอีกว่าเฮ้ยปัจจุบันน้องสาวทำงานอะไรอยู่ถึงกับอึ้งไปเลยนางมองนี่มันไม่ใช่งานธรรมดาแล้วแต่มันมีความคล้ายลัทธิมากลัทธิคนรวยอะทุกคนนี่คือซีรีส์ตลกร้ายเสียดสีคนรวยที่เข้มข้นสนุกดูเพลินมากฉันดูรวดเดียวจบเลยแล้วมาพร้อมพากย์ไทยมันเสียดสีจิกขัดคนรวยได้แบบต้องสูดปากแล้วก็มีฉากพาอึ้งชวนให้เราติดตามต่อเยอะมากบอกเลยว่าเป็น limited series ทีเด็ดอีกเรื่องหนึ่งเลยอยากให้ทุกคนไปดู Sirens เล่ห์เสน่ห์ร้ายใครดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วบ้างมาเมากันด่วนแต่อย่า spoil นะ